ขอบคุณค่ะ วุ้นเส้นยำค่ะ มาโอ้ย แช่ก่อนแช่ก่อนค่ะ นัวของมัน แล้วก็รสดี อืมจะทำให้มันนัวพอ หมูมันสุกแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนิดนึง กำลังต้มน้ำจะลวกวุ้นเส้นค่ะก็จะตำพริกลงไปด้วยจะยำทะเลค่ะก็จะตำประมาณ ป๊อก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 นะคะเส้นอยู่แช่ไปแล้วนะเดี๋ยวจะลวก แล้วก็จะทำ อบขนมปังให้แฟนด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาก็เราก็จะโชว์รวมกันไปด้วยนะ โอเค ใช้หม้อเก่านั้นเลย ก็ลวกลงไป ลวกหรือว่าวุ้นเส้นมันนิ่มแล้วเราก็เอาออกไฟดับ เนี่ยได้ลวกกุ้งไปแป๊บหนึ่งก็ นะคะ ก็ลวกให้สุกโอเคหั่นนะคะ อันนี้ใส่น้อยแล้วนะคะวันนี้เพราะว่าจะหั่นใส่ด้วย เนี่ย นะคะเห็นไหม แล้วก็ ให้เห็นว่าจะยำทะเลค่ะ มาดูไทยรัฐค่ะมาดูไทยรัฐยำทะเลนะคะ ก็อันนี้ก็จะอบขนมปังให้แฟนไปด้วยกินแล้วเนาะ ดูอย่างก่อน สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมายำทะเลค่ะเดี๋ยวจะมายำให้ดูแบบด่วนๆเลยนะคะมัวค่ะเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยสว่างพอนะคะ ก็ <laughs> ก็เตรียมทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเนาะอันนี้ค่ะแล้วก็มีอันนี้เก่าอีกกล่องค่ะมันเหลืออันนึงค่ะแล้วก็จะมาใส่ด้วยนะลงไปก่อน หั่นทั้งหักล้างเสร็จแล้วเราเอาทั้งเอาทั้งทุกอย่างมาเนี่ยแหละค่ะ อันเหลืองๆก็ เก็บออกบ้างไม่เก็บออกบ้าง ช่างเหลืองมากเราก็ไม่เอาเนาะ ไม่ต้องเสียดายมันหลายเป็นได้แต่เหลืองนิดหน่อยก็ ผ่านๆค่ะ ต้มสุกแล้วนะคะอันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ อันนึง เห็ดหูหนูค่ะก็จะ ค่อยๆทำเนาะ ถ้าจะค่อยๆทำค่ะจะบรีบร้อนค่ะนะโอ้ยมาค่ะ เทียมดองน้ำที่มันเหลือน้อยนิดนึงค่ะ ก็จะยำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยหมดเหลือแต่แบบนี้ ก็จะใส่ เราจะหั่นบักพริกน้ำ เนี่ยบักพริกบักพริกเราจะใส่ไม่หมดหรอกค่ะจะเผ็ด นะคะ แล้วก็มีตำอีกไม่ ถ้ากินรสจัดหน่อยค่ะก็ ก็จะเริ่มให้จังไหนก่อนดีเนาะเนี่ย เอาไหม กำลังคิดอยู่ค่ะจะที่ก็ลืมไงคะ <laughs> ว่าจะเริ่มอันใดใส่อันใดก่อนบางทีก็ใส่ไม่ไม่ค่อยอันนั่นนะ นะคะ บอกพี่สองห่อนซื้อมาหมดแล้ว <laughs> ใกล้จะหมดแล้วค่ะซื้อมาวันไหนอะที่ไม่ได้ไปซื้อวันเสาร์อีกดิ พรุ่งนี้ก็เนาะ ยังไหวอยู่ แต่ก็กินจืดด้วยนะคะแล้วก็กินขนมปังกับแฟนด้วย ไม่กินเผ็ดอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมันจะหลายพวดเนาะเอียงเลยอีกหน่อยนึง น้ำที่ไทยรัฐต้มเมื่อกี้อันนี้หมูสับที่ต้มเมื่อกี้นี่ค่ะ ทีนี้ เราก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยสักหนึ่งช้อน น้ำมะนาวที่มันก็ลืมพริก ใส่พริกที่อยู่ในโคกนี่ลงไปด้วย เห็นไหมคะ <laughs> ไม่ได้เห็นอีก เนี่ยใส่ลงไป นี่ค่ะพริกเห็นเนาะ นี่พริกค่ะที่เราตำเมื่อกี้นี่เนาะ ก็ใส่ลงไปลงไป ปลาลงไปด้วยสัก สองช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะเค็มอะค่ะ น้ำมะนาวที่ไทยรัฐเอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้น้ำมะนาวที่ไทยรัฐ ทำไว้นะ บีบไว้ บีบสองเปียงนี้ไว้ค่ะแล้วบีบสองเปียงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อนะ ก็จะมาบีบเพิ่มเอาทีหลังอะค่ะ ก็ ใส่แบบนี้ไป เดี๋ยวไปบีบใกล้ๆให้ดู ด้วย ใส่ไปเลยค่ะ แล้วใส่ไปเลย ใส่พวกหัวหอม อะไรแบบนี้ค่ะลงไปปกติ แล้วก็ใส่ลงไป เห็นไหม ใส่ลงไปให้หมด อันนี้ก็โรยลงไปค่ะ เห็นปะหย่อนลงไปรส อันนี้หัว อะไรนะ เขาเรียกเอียงก็ลืมอีกละลืมลืม เออ หัวใจเออนี่ กระเทียมดองค่ะกระเทียมดองกระเทียมดองค่ะ ก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปพริกค่ะ หย่อนลงไป เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆด้วย วุ้นเส้นให้หมด เห็นไหมคะ โอเค ใส่หมดนี้ เขาก็จะผสมเข้าหากันเดี๋ยวเอานี่เข้าให้เอานี่เข้าอันเตาให้แฟนก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่ามันดังตุ๊ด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 เมื่อกี้ ง่ายๆยำทะเลว่าซันมันไม่พอน้ำปลาไม่พอนั่นเนาะ หนาวอีกค่ะมันคงไม่พอ เห็นไหมคะ ลงไปอีก น้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะได้เดี๋ยวจะให้มาดูใกล้ๆเนาะให้ท่านคนก่อน เพราะว่ามัน กับแก้มได้นี่วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ถ้าเราอยู่ดึกได้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปทำงานค่ะอยู่ดึกได้ ก็ทำกินทั้งคืนนี่แหละ เพราะว่ากลับมาจากทำงานช้าไงวันนี้ ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ ก็ช้าไง นี่ค่ะเสร็จแล้ว เห็นไหม ผักที่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วโรยให้ดู โรยให้เบิ่งแล้วล่ะเออ มันก็บ่ค่อยสุกได้ค่ะผัก แต่เราก็อยากโรย มันเหลืองกระซ้างมันนะคะนะ มันจะได้แบบว่าสีสันสวยงาม ประมาณนี้ เห็นปะคะ yes แสบมือ แสบมือค่ะแสบมือ สงสัยมันถูกเห็นไหม แต่อันนี้นะคะใส่ถุงมือซาวมันก็จะบ่ค่อยจะดีคิดว่า มันเปรี้ยวๆมากไป ถ้าเราไม่รู้จะเห็นจังไหนนี่ อยากให้มาดูใกล้มาอันนี้ก็มา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ประมาณนี้มั้งยำวุ้นเส้น แล้วก็ หัวมันผสม แล้วมันไม่พอผงชูรสด้วยนะคะลืมผงชูรสเห็นไหมคะ <laughs> มันไม่เปรี้ยวด้วยนี่ โอ้ยเนาะ จะแม่นอย่างเนาะ ผงชูรสลืมค่ะมันถึงว่ามันขาดอะไรสักอย่างมันขาดอะไรสักอย่างเลยเลย มันเปรี้ยวจังหน่อยใส่ผักไปหมดแล้ว <laughs> คอยจะรอความเปรี้ยว <laughs> ตีตุนแท้ โอเค ผงชูรสอยู่ไหน โอ้ย นี่ผงชูรสอยู่นี่ เห็นไหมครึ่งช้อนชาก็ว่ากันไป ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวทางจะมาตักให้ดูนะคะ มันหลายโพดบอกเลย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แล้วซิมไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาตักใส่จานโชว์ดีกว่า มุนอำยับแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่สวยเลยมันไม่ค่อยเผ็ดค่ะ ที่ตักซวยเลยมันมันหนักหนักอะค่ะถ้าก็เอาบอกเป็นดูใกล้ๆก่อนเนาะ อยากตักออกมาให้ดูไง เห็นไหมคะเนี่ย มันหลาย มันหลายพูดบอกเขาเลย ตักออกมาเหมือนกันบอก ตักออกมาหมดที่ใช่ไหม โอเค อันนี้คือยำเอ่อยำทะเลนะคะนี่ก็เห็นปลาหมึกไหม แล้วก็โชว์ได้ละ ประมาณนั้น อันนี้ก็ใส่จานนี้ก็แล้วกัน แฟนแล้วก็เพิ่งมาเสร็จยำทะเลก็ยังตักไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวตักให้ดูนะคะโอเคเอาขนมปังออกมาก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ จะตักใส่จานนี้ให้ดูอีกอีกจานหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะ ต้องไปไหนนะดูให้จบก่อน <laughs> ยำจะอืดแล้วนี่ขนมปังแฟนได้แล้ว โอเคได้แล้วได้แล้วค่ะ ให้ดูไปด้วยอ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้งาบอกคืออย่างบัว สำเร็จรูปอะค่ะทำไม่เป็น โอเค เอาไว้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะ ตักให้ดูจานนี้ด้วย รสมันไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ค่ะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะ เออ นี่ได้จานหนึ่ง เออ อันนี้ให้ลูกก็ได้ มาตักเพิ่มก็ได้นะคะก็ไม่แต่ท้ายกับลูกกินแฟนก็กินขนมปังอย่างนี้ค่ะ แฟนกินข้าวเข้าไปแล้วนะถ้าเรายังไม่ได้กินข้าว ตอนนี้ก็ไม่ได้กินอะไรทั้งวันแหละ ก็นี่คือยำทะเลเนาะ ก็ง่ายๆ หน้ามันไปแส วุ้นเส้นมันดูดน้ำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกับท่านใหม่นะ เดี๋ยวท่านไปดูใกล้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไทยรัฐก็ได้เนาะ